ไพ่สี่ถ้วย เจ็ดไม้เท้า เด็กถือถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะๆนี่มันจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่บางคนก็เอาแต่ใจตัวเอง บางคนก็แหมทุกอย่างก็มองดูเหมือนจะดีแต่เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างวิตกกังวล นะครับระวังปวดท้อง ปวดท้อง ชาวราศีกุม อย่า คุมอารมณ์ให้ได้ ปวดท้องเสียดท้อง นะ สุขภาพคนสุขภาพลูกหลาน เนี่ยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งบริวารนะ อ่า ตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วย แต่ไพ่อนาคตใกล้ๆนี่ดี ไส้ในช่างมัน มันก็มีรายละเอียดที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องปกติแต่ไพ่หมายเลขหกดี หมายเลขสิบเด่นแปลว่าอะไร ถ้าชาวราศีกุมถามเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน จะได้รับ การเปลี่ยนงานการโยกย้ายงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ชายคนหนึ่งจะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณในเรื่องของงานถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินผู้ชายคนหนึ่งจะแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้ถ้าคุณถามถึงเรื่องของการเดินทางต่างประเทศหรือการตระเตรียมงานต่างๆถึงแม้ในระหว่างสัปดาห์จะมีอุปสรรคก็ตามแต่สุดท้ายแล้วพอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีกุมจะแก้ไขปัญหาการงานและมีคนช่วยเหลือได้จะเจรจาจะทำอะไรช่วงนี้ลุยได้เลยครับท่าน นะครับ อ่าพิมพ์เลย พิมพ์เลย นะชาวราศีกุมนะฮะ ดวงดีแก้เคล็ดให้หน่อยนะดวงคุณจริงๆแล้วฐานดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไพ่อนาคตดีเดือนกุมภานี่ขอให้เป็นเดือนดีที่ดีของคุณนะ ถ้าชาวราศีกุมอยากจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องงาน แล้วมีการติดต่อในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือต้นเดือนกุมภาผมทายว่าได้ อ่านะ คนค้าคนขาย ในช่วงของวันที่ดีในการค้าขายจะมีวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่สองเออวันที่หนึ่งกับสอง ส่วนวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นวันที่ไม่ค่อยดี บางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมีเรื่องวุ่นๆเข้ามาในครอบครัวที่เราต้องไปแก้ไข ความรักเหมือนคลื่นใต้น้ำสำหรับคนมีแฟนมีคู่แล้ว มองดูเหมือนจะรักกันดีมองดูเหมือนจะเข้าใจกันกับเรื่องที่เคยตกลงกันไว้แต่สุดท้ายก็ มีเรื่องขัดแย้งกัน เหมือนคลื่นใต้น้ำแปลว่า เหมือนทะเลอ่ะเออก็ปกติดีแต่เวลาทะเลาะกันทีแทบจะบอกเลิกกันเลยชาวราศีกุมที่มีแฟนนะแต่ถ้ายังไม่มีแฟนโสดเลยโสดจริงๆเลย อนาคตขึ้นไพ่จักรพรรดิมา ก็แสดงว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิต ไปพิจารณาเอานะครับชาวราศีกุมขอให้โชคดีนะ มีเกณฑ์ชะตาที่จะเดินทางไกลด้วยรออยู่บางคนย้ายบ้านย้ายออฟฟิศย้ายงานถ้าถามว่าย้ายไปแล้วดีไหมตอบว่าดี ชาวราศีกุมนะ ถ้ามีคดีความก็จะมีคนช่วยเหลือถ้าสุขภาพไม่ดีจะแข็งแรงขึ้นสัปดาห์นี้แหละดวงดาวมันโยกย้ายหรือว่าไพ่มันไปเปลี่ยนก็ไม่รู้เนี่ย กุมเนี่ยมันกลายเป็นมีโอกาสที่จะดีในเดือนกุมภาพันธ์นะในเดือนกุมภาพันธ์พอดีนะใครจะไปทะเลก็ไปซะ กินอาหารทะเลก็ต้องระวังท้องไส้ซะหน่อยชาวราศีกุมฐานดวงชะตาเนี่ยวันที่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยหรือการทะเลาะขัดแย้งกับคนอื่นนะก็คือวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดเป็นวันที่ไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่นะครับแต่มันไม่ไม่เกิดขึ้นกับเจ้าชะตาโดยตรงดังนั้นระวังคนอื่นหาเรื่องมาให้เราเดือดร้อนเมื่อใดก็ตามที่ไพ่อัศวินขึ้นสามใบหนึ่ง สอง สามพร้อมกันผมขอพยากรณ์ชาวราศีกุมว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวเรื่องเงินหรือเรื่องงานจะได้รับการแก้ไขได้ถ้าคุณต้องการซื้อรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ อืม ถ้าต้องการเดินทางไกลก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับรอสักนิดหนึ่งที่เหลืออยู่ที่ชะตาใครชะตามันระยะเวลานะครับอ่าโชคมาจากอายุของคนเจ็บคนจากอย่างเช่นได้ข่าวว่าคนนั้น อ่าเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่เลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ไปงานขาวดำหรืออะไรพวกนี้แล้วก็ทะเบียนรถมีโอกาสมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ โชคนะนะครับอ่า คราวนี้ สี นี่ วันที่หนึ่งนี่สีเทา สีเทาเป็นสีเสริมดวงของชาวราศีกุม นะ เลขคือเลขสี่ หนึ่ง สาม สอง สองหรือเจ็ดก็ได้